รถคันนี้ลูกค้าตั้งใจเข้ามาล้างสีดูดฝุ่นเท่านั้น แต่พอถอดผ้ายางออกปรากฏว่าเห็นราขึ้นเต็มพรมเลย จึงแนะนำให้ลูกค้าทำโปรแกรมซักพรมค่ะ ทางร้านพบกรณีนี้เยอะมาก รถที่ไม่ได้ลุยน้ำมาบางทีก็มีน้ำเข้ารถได้ บางครั้งเราไปจอดอยู่ที่บริเวณที่มีน้ำขัง ถึงแม้น้ำไม่ได้สูง แต่มีรถขับผ่านและน้ำกระเซ็นเข้ามา ถ้าขอบยางประตูเสื่อมก็ทำให้น้ำเข้ารถได้นะคะ แต่เนื่องจากพรมไม่ได้เปียกจนแฉะ ลูกค้าก็เลยจะไม่รู้สึกว่ามีน้ำเข้า จะมารู้อีกทีก็คือราขึ้นแบบนี้แหละค่ะสำหรับโปรแกรมซักพรมเราก็ต้องถอดส่วนต่างๆของรถออก เพื่อที่จะนำพรมออกมาซักทำความสะอาดค่ะ ก็จะเหลือแต่โครงรถแบบนี้ และเราก็จะทำความสะอาดโครงรถให้ด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะประกอบเบาะเข้าที่ เพื่อให้ลูกค้าสามารถนำรถไปใช้งานได้ตามปกติ ตัวพื้นจะเป็นโครงแบบนี้ ส่วนพรมจะทิ้งไว้ที่ร้านรอจนกว่าจะแห้งและนัดประกอบอีกทีค่ะ สำหรับตัวพรมเราก็จะทำความสะอาดด้วยน้ำแรงดันสูงและน้ำยาโดยเฉพาะ และตากให้แห้ง ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 5-7 วัน ก็จะนัดประกอบรถกันอีกที แต่ในเคสนี้วันประกอบพรมเราพบว่าคงมีน้ำซึมเข้ามาในโครงรถแบบนี้ค่ะ ทีนี้ก็เลยต้องมาทำการเทสหาจุดที่น้ำเข้าค่ะ โดยเราจะต้องมองหารอยทางน้ำ อย่างเคสนี้น่าจะเข้ามาจากขอบยางประตูค่ะ ก็ทำการฉีดน้ำ แล้วเราก็จะเห็นว่ามีน้ำไหลเข้ามาทางนี้จริงๆ ลูกค้าก็แค่นำรถไปเปลี่ยนขอบยางให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาประกอบพรมอีกทีค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าน้ำจะไม่เข้ารถแล้วจริงๆ เราจึงจะประกอบพรมกลับอีกที